เดี๋ยวเราจะไปโซนทางด้านขวา ก็คล้ายๆเมืองไทยประมาณ 60 ปีก่อนเนาะท่านผู้ชม ปืดปืดเอ๊ะทางดัง เจ้าของเฮือนเพิ่นไปในแล้วเนาะสบายดีเด้อเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังครัวปลาโอ้เป็นทางที่เรามาเนาะท่านผู้ชมนี่หลังคาเพิ่นก็ยังใส่ใบตองอยู่เนาะกองแต่ล่างเพิ่นมีแต่ฟืนเนาะท่านผู้ชมเพิ่นเก็บสะสมไว้ดักในฤดูฝนนี่รถทีมงานเราจอดไว้เด้อบ่ได้ไปให้ไปสวนบ่นี่มาแล้วไปมาแล้วบ่พ่อเบิ่งแล้วก็คิดฮอดสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเลยเนาะท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชมทุกคนเนาะ ถือว่าพบกันตอนบ่ายวันที่ 1 กันยาปี 2023 ถือว่ามื้อนี้ทางทีมงานวิถีชนบทนำทีมโดยต้อยเนาะได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านปรือเมืองนากายแขวงคำม่วน พาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องชาวลาวในเขตชนบทเมืองนากายแขวงคำม่วนเนาะท่านผู้ชมถือว่านี่เป็นบรรยากาศทางเข้าหมู่บ้านเนาะแต่ว่าทางทีมงานของเราเริ่มต้นถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพวิถีชีวิตโดยรวมเนาะบ้านเฮือนของเพิ่นเนาะอันนี้ถือว่าเป็นบ้านเฮือนแบบโบราณแท้ๆเลยเนาะท่านผู้ชมถือว่ามุงด้วยใบตองค้อแล้วก็ฝาก็คือเป็นฝาไม้กระตะที่เฮ็ดด้วยไม้ไผ่ป่าชนิดหนึ่งเนาะถือว่าหลังนี้เป็นเฮือนของสหายคำเนาะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่อยู่เฮือนก็เลยถ่ายบรรยากาศรอบๆเฮือนของเพิ่นให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมถือว่าเป็นเฮือนแบบชนเผ่าอีหลีเนาะหลังนี้แต่ว่าเบิ่งเพื่อเป็นกรณีศึกษาเนาะถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในเมื่อก่อนเนาะถือว่าเพิ่นเอาใบไม้มาเฮ็ดหลังคาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบของเฮือนหลังนี้กันแบบละเอียดเลย เสียดายบ่มีคนอยู่เนาะ แต่ว่าถ้ามีคนอยู่ก็ทีมงานของเราก็สิพาขึ้นไปเยี่ยมยามถามข่าวเจ้าของเฮือนเพิ่นอยู่เนาะท่านผู้ชม อันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศโดยรวมของหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชม ถือว่าบ้านปรือนี่ถือว่าตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำเทิน 2 เมืองนากาย แขวงคำม่วนเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในใจกลางป่าลึกเลยเนาะ ถือว่าเส้นทางที่จะมาหมู่บ้านนี้ถือว่าต้องได้ใช้เฮืออย่างเดียวเท่านั้นเนาะท่านผู้ชม ใช้เฮือแล้วก็เอารถขึ้นเฮือ แล้วจึงได้เดินทางมาบ้านนี้ต่อได้เนาะ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางป่าลึกอีหลี ถือว่านี่เนาะมีสองโซนเนาะสำหรับหมู่บ้านนี่ ถือว่ามีโซนทางซ้ายมือแล้วก็โซนทางขวามือเนาะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราสิไปโซนทางด้านขวา ถือว่าใจกลางบ้านเพิ่นนี่เลี้ยงควายเลี้ยงแบ้หลายเนาะบ้านนี่ สังเกตว่าไปทางใดก็เห็นแต่ควายเนาะ ควายเพิ่นมีแต่โตพีๆ เลย ปืดปืด เอ๊ะ ทางดัง ท่านผู้ชม โอ้ แต่ว่าบ้านนี้เพิ่นก็อาบน้ำห้วย แต่ว่าเพิ่นก็มีน้ำริน แต่ว่าเพิ่นอาบน้ำห้วยเนาะท่านผู้ชม เฮือนหลังนี้งามเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ก็เป็นแบบเฮือนชนเผ่าเนาะ เนาะท่านผู้ชม เจ้าของเฮือนเพิ่นไปในแล้วเนาะ นี่แหละ อันนี้คือมุงด้วยใบตองค้อ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่เนาะ เป็นแทนฝาเฮือนท่านผู้ชม นี่เนาะบรรยากาศรวมๆ ของหมู่บ้าน ไปต่อเนาะท่านผู้ชม บ้านปรือ <laughs> สบายดีเด้อ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง คั่วปลา โอ้ ลูกบ่เนี่ย ลูกบ่เนี่ย เพิ่นได้ปลาเนาะเฮ็ดปลากินแลงว้าวหลานน้อยเลยเป็นตาแพงเนาะ บ่มีขนมมาแจกเลยเนาะทีมงานเรา ช่วงนี้ค่อนข้าง อัตคัดเนาะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชม อันนั้นเป็นทางที่เรามาเนาะท่านผู้ชม พูนไกลๆผมว่ามีน้ำรินเนาะ ไป เลาะเบิ่งบ้านเฮือนกันต่อท่านผู้ชม บ้านนี่ก็เป็นบ้านที่บ่ใหญ่ปานใดเนาะท่านผู้ชม เป็นบ้านที่มีขนาด กลางๆเนาะ นี่แหละเป็นชนบทของลาว ขนาดแท้เลยเนาะ จะครอบครัวบ้านเนี่ย
เกิน50ปลายพุ่นแล้ว
50ปลาย
50ลง50นี่แหละ
50บ้านใหญ่เติบเนาะ
ใหญ่เติบ
บ้านเลยเนาะ น้ำลิ้นมีบ่อนเดียวนั่นบ่ น้ำ
สองบอนแต่ว่าของส่วนตัว
โอ้
รวมไหม
ของรวมแล้วบ่อนเดียว
บ่มีแต่ของส่วนตัว
อ๋อมีแต่ของส่วนตัว ผมมีของรวมเนาะ เดี๋ยวเราจะไปโซนนี้ก่อนเนาะท่านผู้ชม ไป เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่ อยู่แคมป์ห้วย ไป บรรยากาศ โซนทางนี้กัน นี่หลังคาเพิ่นก็ยังใส่ใบตองมุง ตอนนี้เราอยู่จุดใจกลางหมู่บ้านแล้วท่านผู้ชม เนาะ จุดใจกลางหมู่บ้าน ว้ายมาฮอดพี่เลยบ่เนี่ย ไปเลาะเบิ่งแคมน้ำกันท่านผู้ชม แคมน้ำ กองตะล่างเพิ่นมีแต่ฟืนเนาะท่านผู้ชม เพิ่นเก็บสะสมไว้ ดักในฤดูฝน โอ้ยเบิ่งเฮือนหลังนี้เนาะ เจ้าของเฮือนเพิ่นอยู่บ่เนาะท่านผู้ชมโอ้อยู่เนาะ แม่เฒ่าเพิ่น อยู่ นี่รถทีมงานเราจอดไว้ เด้อ สบายดีแม่เฒ่าสบายดี
สบายดี
เฮ็ดยัง
โมนั่งอยู่ละ
บ่ได้ไปให้ไปนาบ่
โอ้แม่เฒ่าแล้วแม่ไปไม่ได้อีก
พักผ่อนอยู่เฮือน
เจ้า
อยู่เฮือนเนาะ ให้ลูกหลานไปบ่ อยู่จักคนไหมเฒ่าอยู่
ลูก ขึ้นเยี่ยมหลาน
ไปเยี่ยมหลาน อยู่จักคนเนี่ย
สี่คนลูกผัวเมียอ้ยู่ในบ้านคนหนึ่ง
โอ โอ้สี่คน สี่คนเนาะกับลูกหลานเพิ่นเนาะท่านผู้ชม แหมนี่เพิ่นมาแต่อาบน้ำห้วยเนาะ จ้าโอ้ยหลังนี่ สุดยอดสุดยอดเนาะท่านผู้ชมหลังนี่ ก็คล้ายๆเมืองไทยประมาณ60 ปี ก่อนเนาะ ท่านผู้ชม เจ้าของเฮือนบ่อยู่เนาะเพราะว่า สิขึ้นไปถาม ข่าวเพิ่นก็บ่อยู่เนาะท่านผู้ชม เขตนี้พี่น้องประชาชนเขตนี้เป็นชนเผ่าบรูเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นก็ เข้าใจภาษาลาว เบิดเนาะทางเขตนี้ เดี๋ยวบ้านนี้มีประมาณ50กว่าหลังคาเฮือน เนาะ แต่ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มกลับจาก ไร่จากนา เริ่มทยอยกันมาเนาะ แล้วก็ไป อาบน้ำเพิ่นก็เกี่ยมไปอาบน้ำอาบหยังเนาะ ไปเลาะเบิ่ง โซนทางนี้จักหน่อยเนาะท่านผู้ชมถือว่า ค่อนข้าง คึกคื้นดีเนาะ ที่เราเห็น เด็กน้อยเพิ่นมาเล่น กีฬาเนาะชุมนุมกัน เอาไปถามชีวิตการ เป็นอยู่ของเพิ่น จักหน่อย สบายดี เฮ็ดหยังนั่งเล่น บ่ได้ไปให้ไปชวนบ่นี่ มาแล้วไปมาแล้วบ่
เออแต่ว่าขำแล้วใช่ไหม
มา
เจอบนป่อเจอ
เฮ้ยบ้านนี้ก็มีนาติเฮ็ดนาบ่บ้านนี้แม่
บ่มี
มีแต่ให้อย่างเดียว
ดัง
แต่ว่าน้ำใช้น้ำอาบนี่ อาบห้วยบ่
อาบน้ำหน่อยนึงนะน้ำแพ้ว
เอาบ่น้ำลิ้นบ่มีบ่บ้านนี่ บ่มี น้ำลิ้นบ่มีแต่อาบน้ำห้วย เลาะกลางบ้านก่อน ขอบใจขอบใจ เบิ่งเด็กน้อยลิ้น นี่เนาะ เขตนี้ คึกคืนดีเขตนี้เนาะท่านผู้ชม นี่เนาะ การ คึกคืนขนาดเนาะโซนนี้ มีลูกหลานเพิ่นลิ้น การเล่นของเด็กน้อยในชนบทของ ลาวเฮาเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะ ก็เบิ่งแล้วก็คิดฮอดสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเลยเนาะท่านผู้ชม ถือว่าการละเล่นแบบนี้ก็ บ่ค่อยได้เห็นกันแล้วเนาะ นอกจากว่าเป็นเขต ชนบทอีหลีเนาะจึงจะว่า ได้เห็น เนาะ เด็กน้อยเป็นตาแพงเนาะ แต่ว่าเสียดายทีมงานเฮาช่วงนี้ ค่อนข้างอัตคัดเนาะบ่ได้มีขนมมาแจกเด็กน้อยเพิ่น เด็กน้อยหลายเนาะบ้านนี่เนาะ ก็เจ้าเว้าภาษากับเจ้าเลยเนาะเฮาบ่เข้าใจเพิ่นเว้าภาษาเพิ่น เนาะท่านผู้ชมที่ว่าตอนนี้เฮามาอยู่ จุดใจกลางของหมู่บ้านที่เพิ่นเอิ้นว่าบ้านปรือเนาะ เมืองนากายแขวงคำม่วนเนี่ยเนาะ ค่อนข้างคึกคืนเนาะโซนนี้ถือว่ามีเด็กน้อยเพิ่น มาเล่นเนาะ ตามประสาเด็กน้อยแหล้วเนาะท่านผู้ชมตามชนบทของเรา เนี่ยเนาะ ค่อนข้างคึกคืนเนาะโซนเนี่ยเดี๋ยวเฮาสิเลาะไปชม ภาพวิถีชีวิตของ พี่น้อง บ้านปรือทางด้านอื่นอีก